ช่วงเกมเกรียน
เย้ เอาละครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงเก
เก
มเกรียน
มเกรีย น
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ว่ะ
ดูพ็อปดูอุปกรณ์ในการเล่นเกมวันนี้ดูจริงจัง
แต่ละสัปดาห์เนี่ยนะอุปกรณ์ของเรานี่คือสร้างสรรค์และเจ็บปวด
ดูมีนวัตกรรมใหม่ๆมาเรื่อยๆ
วันนี้นะคะเกมของเรานะคะแหมไม่ใช่เรื่องยากเลย เป็นเกมที่น่าจะคุ้นเคยเกี่ยวกับหนังยางนะคะ
อ่ะฮะ
นั่นก็คือเกม Plastic Band แม่นเป้านั่นเองนะ
เอา
เอ้ย
คะ
สิเอาสิ
ยังไงอ่ะ
หรือว่าเป็นเกมที่เราต้องใช้หนังยางตอนเด็กเราเคยเล่นไหมดีดหนังยางเพื่อนเปาะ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 
เมย์เคยเล่น
วันนี้เราจะเล่นเกมการดีดหนังยางนะคะ แต่ว่าเรามีกันสี่คน
ครับ
อืม
เราต้องหาพิธีกรเพื่อดำเนินเกมนี้หนึ่งคน จะให้ Potay จับชื่อขึ้นมา
ผม ผมเป็นพิธีกรใช่ไหม
ไม่ไม่
อ่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
โปเต้จับเลยว่าใครเป็นผู้โชคดีไม่ต้องเล่นเกมนะคะ
โอเคครับผม
ไม่ต้องเกรงใจค่ะจับเลย
อ่า ไม่รู้นะครับ
โอปอ
อยากเล่นจังเลยอ่ะ
โอปอรอด อะไรที่เก่งๆเนี่ยมักจะไม่ได้เล่น
เออ
ฉะนั้นเนี่ยโอปอก็โอปออธิบายเกมหน่อยครับเชิญครับ
ได้ค่ะสำหรับเกมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้หนังสติ๊กนี่แหละ ก็คือเราจะยิงเป้าไปที่
เล่นโชว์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 เลย
อ่าเดี๋ยวอธิบายวิธีการแล้วกันนะคะสำหรับการเล่นเกมของเราหนังยางเนี้ยเดี๋ยวเราจะยิงไปที่เป้าเพื่อให้หนังยางกระเด้งมาลงที่คะแนนนะคะแล้วก็ถ้าใครได้
ให้ดูให้ดู
อ๋อ
คะแนนเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นคนชนะแต่ว่าเราจะเล่นกันทั้งหมดสองรอบ
ครับ
ค่ะ
รอบละสองครั้ง
โอเค
อ่า
อ่ะ ก็คือต้องเด้งนะถ้าไม่เด้ง
สะสมคะแนนไหม
สะสมคะแนนไป
ไม่ได้ไม่เด้งไม่ได้คะแนน
คือถ้าตกเนี่ยศูนย์
ศูนย์
ศูนย์คะแนน
คะแนนแต่ถ้าตกลงมาเนี่ยก็ตามคะแนนเลย
ผมเริ่มก่อนก็ได้เต้ไม่พร้อมผมเริ่มก่อนมา
ให้พี่กี่เริ่มก่อนดีกว่า
มาเลยงานนี้ดูพี่กีจะมั่นใจเป็นพิเศษ
มั่นใจมั่นใจ
ไม่ค่อยใช้ความคิดเท่าไหร่
คือใช้แรงอย่างนี้
ใช้แรงใช้แรง
ดีดีดีมันมันก็คือด่า
ใช้แรงมากกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะมา
อ่ะลองดู ลูกแรกนะครับ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้
ศูนย์คะแนน
ศูนย์คะแนนค่ะ
แย่แล้ว
ศูนย์คะแนน
เอาไว้มีคะแนนหนึ่งก็ได้กินแล้ว
มั่นใจเลยนะตอนเนี้ย
มั่นใจเลย
เราต้องหาคนที่ได้ศูนย์แต้มอีก
เออพี่
ยิงแรงๆยิงแรง
หนึ่งคน
พร้อมไหมนะครับไปนะครับ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มือต้องสั่นขนาดนั้น
ใจเย็นใจเย็น
ตอนเทสผมไม่ค่อย
โอ้โหนี่ไม่ได้หายใจกันเลยนะ
เฮ้ย ไปไหน
ไปนู่นแล้วเอา
โปเต้ศูนย์คะแนน
โปเต้คะแนนหนึ่งก็ให้ได้
เหลืออีกลูกครับเหลือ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 เส้นครับ
อย่าไปเชื่อพี่กี่เบาๆไม่ต้อง
สองคะแนน
โปเต้รอดแล้วโปเต้รอดแล้ว
ตอนนี้ เอาละค่ะมาดูกัน
นี่นี่ดูท่าจับก็รู้แล้ว
ไอ้วินโอกาส
รอดแล้วเว้ย สักอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
อ่าศูนย์ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ไม่เป็นไรเราลอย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 สามคะแนนแล้ว
นี่ เอามาแล้วค่ะพ่ออมนรก
นี่แป๊บบอกอยู่ด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย
กระสุนยาง
กระสุนยาง
เป็นไง โอ้โห อันนี้คืออะไรครับอธิบายหน่อย
นี่ บทลงโทษกระสุนยางของเราก็คือยางเส้นนี้นั่นเองค่ะ
ให้กินหนังยางเหรอ
เปล่าเลยพี่กี
อ๋อ ยังไง
ให้ดีดใส่หูพี่
โอ้โห
มันอาจจะแรงไปนิดนึงพูดเล่นพูดเล่น
นี่มันนี่มันจานเคเบิลนะเว้ย
ก็คือเดี๋ยวให้เราสามคนเนี้ยค่ะดีดดีดหนังยาง
ดีอะไร ใส่ตัวพี่เนี่ยนะโอ้โห
หนังยางใส่ช่วง ช่วงหน้าท้องแขนของพี่อ่ะ
เดี๋ยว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 นะโอปอเราไม่เข้าใจ
เออ อ่ะฮะ
คือดิดตรงหน้าท้องแขน
ลองดูลองดู
เดี๋ยวอธิบาย อธิบายไม่ต้องลงมือทำ
ไม่ใช่งั้นเราเริ่มดีกว่า
โอเต้
ไหนๆเราอยู่หน้าแล้วเราขอเราเริ่ม
อ่ะเอาละ
พี่ไม่โกรธแต่พี่จำไว้ โอ๊ย โอ๊ย
อ่ะโอเคโอเค
เฮ้ย พอแล้วที่หนึ่งแล้ว
เอา
เยอะ
โอ๊ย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 
โอ้พี่เก๋
โอ๊ย
เราพอบ้างแล้วนะโทษทีนะพี่นะ จับให้หน่อยโมเต้
โอ้ปอยืนเลยเออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้
โอ๊ย
เฮ้ย ต่อไปโปเต้ค่ะ
จาดิบจาดิบ
ขอโทษนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโปเต้โอ๊ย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 โปเต้โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เออเออ
โอ้ย
เออก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับกระสุนยางการลงโทษของเรา
เย้ เย้
โหแดงละเลือดเลยนะคะ
อุ้ย
โอ้
ไปขอโทษนะ
ไม่เป็นไรนะ
โอ้ไม่ต้องมาขอโทษหรอกเนี่ยไม่ต้องมาเรียกพี่ด้วย
ไม่เป็นไรนะไม่เจ็บหรอก
เริ่มเกมสองดีกว่า
เอออ่ะโอเคจัด
เกมสองเริ่มเกมสองกลับ
โอเคครับ
ชื่อจัดชื่อพิธีกรก่อน
เลย
โอเคครับ
พยายามไม่ชื่อพี่ พี่อยากเห็นแฮตทริกวันนี้
ครับโอ้อยากเห็นนัทริกนะครับ
เฮ้ย นี่มันแฮตทริกไปแล้ว
เออ
มันเกินแล้ว
คนคุมเกมคือ
โอ๊
คนเกม
ย เอาเลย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 
ดีใจอะไรขนาดนั้นล่ะ
ก็ไม่โดนเลยไง
โอ้
คราวนี้แหละ คราวนี้ใครเป็นคนแรกที่เริ่ม
ค่ะ
ให้ฝั่งนู้นกันเลยก็ได้
เลือกกันเลย
โอปอก่อนเลยก็ได้
โอปอก่อนเลยโอปอโปเต้มีนมา
ได้เลยค่ะ
ครับ
อ่ะ ไป
นี่เอาไปเลยครับคนละสองลูก
แกอย่าดีดโดนฉันนะ ฉันกลัวนะ
โอปอพี่พูดคำเดียวอย่าแพ้
อย่าแพ้
อย่าแพ้
อ๋อ
นี่นี่นี่ถือไว้ก่อนอย่าแพ้
เดี๋ยวพี่คอยดู
อย่าแพ้
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย ยังนะ
อย่าแพ้อย่าแพ้จริงเอาแต้มอ่ะแพ้นะปิวนะปิวนะ
โอ้
โอ๊ย
แม่
เอาเว้ยสองคะแนนมาแล้ว
เดี๋ยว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  พี่บอกเลย
เหงื่อมือออกเลยเนี่ย
ถ้าใครนะเล่นได้ห้านะพี่ยอมโดนด้วย
โอ้โห
โอปอทำยังไงก็ได้ให้แกได้ห้า
ฟังไว้
แกดูเก่งสุดแล้ว เอาจริง
อย่านะ
อ่ายังโอเคยังได้ยังได้แต้ม
ยังได้สองอยู่
อ่ะโอปอสรุปว่าได้สองคะแน
แก
น
สองคะแนน
เออไป
มาต่อไปนะครับคนต่อไปขอเชิญ Potay ครับ
ครับโอเคครับ
อืม โอเค บาย
โหเริ่ม
ฉันว่ารอบนี้ฉันไม่รอดแน่เลย ฉันมีความรู้สึกอะ
อุ้ยใจเย็น
โปเต้อย่าแพ้นะ
ถ้าผมได้ห้า
ผมยอมโดนด้วย
เออ
อ่า
เอาวะ
อย่านะ เอาหนึ่งสองไม่ก็ศูนย์ไป
สี่คะแนน
เฮีย
โอ้แขกรอดแน่เลยอ่ะวันเนี้ย
เข้าใจเทคนิคแล้วพี่
เกือบแล้ว
โอ้โห
ห้าเนี่ยอยู่ไม่ไกลครับ
นี่เหนือความคาดหมายเลยนะเนี่ยสี่แต้มเนี่ย
โปเต้แกเอาให้ได้ห้า ฉันอยากเห็นวันนี้จริงๆชนะแน่นอน
โอ้โหเอาละครับเอาละครับ
เจ็ดคะแนนโปเต้ได้ไปเจ็ดคะแนน
เฮีย
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ยอมใจนะคะ
โอ้
สุดติ่งมาปิงมาไฟมากจุดนี้พูดเลย
โอปอโอปอโอปอได้สองแล้วลูก
โอ้โห เอ้ย บอกเทคนิคให้หน่อยได้ไหม
เออเออเทคเทคนิค
เทคนิคนะครับ เท่าที่ผมเข้าเข้าใจมันนะครับก็คือแบบพยายามให้มันลงถึงพื้นเร็วที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็ยิงยิงพยายามยิงสูงๆให้มันต่ำๆแล้วก็
แล้วฉันฉันทำไม่ได้ล่ะ
ทำไม่ได้เดี๋ยวผมยอมโดนด้วยก็ได้
อ่า
เอาสิ
หลอก
ถ้ามีนเนี่ยรวมกันได้ห้าพี่ยอมโดนด้วย
โอ้ โหดูทำให้มีแรงบันดาลใจขึ้นมาทันที
ไม่ได้ดูถูกไม่ได้ดูถูกมีนนะแต่พี่มีว่ามีนทำไม่ได้หรอก
หนูก็ว่างั้นแหละ
อ่า
เอาแล้วนะ
โอ้ยแย่ละ
เอาละ
แต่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 เหลืออีกตาเหลืออีกตาเหลืออีกตา
เห็นไหมจิตสั่งนู่นเลยสูงสองอันเลยนะ
รวมแล้วครับมีนได้ศูนย์คะแนนแต่เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้มีคนพูดว่า
อ่า
ถ้าทำตามเทคนิคแล้ว ไม่ได้เขาจะยอมโดนด้วย
อ่า
เราไม่รู้เขาจำคำพูดเราได้หรือเปล่า
โอเค
เออ
ลองครับคุณดู
ก็ไม่รู้อ่ะโดนด้วยกันอ่ะ
โอเค
เอาดิ
โตมาก็มาก็ต้องโดนสักหน่อย
แม่
เอ้ย
เออไหนๆมาตั้งวงเล่าแล้วนะต้อง
เรื่องนี้
ต้องโดนสักหน่อยครับ
โดนสักนิดนึง
ใช่
เอาละครับ
มันต้องมีแขกรับเชิญต้องโดนเล็กๆอ่ะต้องโดนนิดๆอ่ะ
บทลงโทษคืออะไร
มาดูกัน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเชิญครับโอเค
อะไรค่ะ
อื้อหือมันมีน้อยเลย
นี่น้อย
โอเคครับได้แล้วครับ โอ้โห
กระสุนกระดาษ
กระสุนกระดาษ เอาละครับวันนี้นะครับวิธีการในการลงโทษของเราคือกระสุนกระดาษกระสุนกระดาษเนี่ยเคยเล่นอยู่แล้วเราก็พับกระสุนมานะครับให้รูปแบบที่อยู่ สามารถง้างกับหนังยางได้นะครับวิธีการก็เล็งไปที่เป้าหมายครับ เอาที่ชอบที่ชอบแล้วก็ ยิงเข้าไปอย่างนี้
นี่คือแขนหักเลยนะพี่กี่ตะเกีย
แต่ว่าเรานี่เราสองคน เราก็เลยจะยิงเฉพาะขาพอ
ขาซ้ายแล้วกันนะครับขาซ้าย
อีโดนเลย
นะอิดออดนะครับผม
ปกติคือสู้ตายอ่ะ
กินขี้กินแมวกินอะไรได้หมดอ่ะ
มินก่อนแล้วกัน
อ่ะให้ให้โอปอยิงก่อน
โอเค ไม่ไม่รู้น้ำหนักการยิงมันอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยว
ฟาวบ้านี่ถือว่าฟาวฟาวเย้
อ้าว
วู้ พี่กีมา
เดี๋ยวหาว่าพี่โหดร้ายนะ
พี่กี
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ เวลาสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับผมผมก็ผมก็บอกว่าผมผมไม่โกรธผมจำ
พี่นี่พี่เพิ่งไปบวชมา
ไม่เป็นไร
พี่กีเมตตากรุณา
มันเป็นเกม มันอาจจะไม่โดนก็ได้หนึ่งสอง เออเบา
อุ้ยโอ้โห
โอเค
เบา
โอโอเคอ่ะโอเคเฮ้ยไม่หมูไม่แย่ โอเคขอบคุณพี่กีที่เมตตากรุณาต่อน้อง
แต่โปเต้เนี่ยเป็นผู้ชาย
เออมาโปเต้เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะโปเต้
โปเต้เนี่ยเป็น
มาแล้ว
โอ
ผู้ชาย้
ย
อ่ะเอาปอยิงก่อน
ปอยิงก่อน
โอ้ย
โอ้
เฉียวไปนิดเดียว
เฉียวชุดเฉียวชุด
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่เผื่อให้
โอ้ยเก๋
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้
ย
ย จริง
คึกคักขึ้นมาเลยนะ
เป็นไงบ้างโปเต้ความรู้สึก
โอเคครับแต่มันมันหวาดเสียวมากกว่า
แล้ววันนี้มาตั้งวงเล่าเป็นไงบ้าง
สนุกครับสนุกก็สนุกกว่าที่คิดไปเยอะเลยครับ
อ่
อืม
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าปกติคิดคิดว่ามาคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติไปกับเพื่อนๆก็สี่คน
า
อืม
อันนี้มาคนเดียวเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออจะประมาทหรือเปล่าแต่ก็สนุก
เออ
อ๋อสุดยอดสุดยอด
เอ อ
เดี๋ยวฝากอะไรถึงแขกรับเชิญคนต่อไปหน่อย
ครับก็ขอให้โชคดีครับ
เออทุกคนอวยพรอย่างนี้หมด
ขอขอให้ได้ขอให้โดนนะฮะขอให้โดน
สั้นๆง่าย
ขอให้ได้ขอให้โดน
เออออกมาต้องสัมผัสนิดนึงนะคะ
บ๊ายบาย
ถูก
ๆค่ะ
อาฝากช่องทางการติดต่อหน่อยจะติดตามโปเต้ทางไหนบ้างทาง Instagram Facebook Twitter ตรงไหนมีบ้างของโปเต้เอง
ครับอ่าก็ผมหลักๆก็เล่นพวก Twitter Instagram Facebook ทุกอย่างครับก็แต่หลักๆก็คือ
ค่ะ
Instagram ง่ายๆเลยครับ P O T A Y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  สามตัวครับโปเต้
อ่าฮะ
โปเต้
อ่าใช่
Y สามตัวก็ไปตาม follow
แล้วก็
ค่ะ
กันได้
อ่า One Way Ticket ครับ ก็เป็นโปรเจกต์แล้วก็เป็นวงอ่าพวกผมมีเฟรมผมแล้วก็เบนน้ำแข็งนะครับสี่คนก็ฝากช่องทางติดต่อด้วยครับ Facebook Instagram Twitter YouTube Channel แล้วก็นั่นแหละครับทั้งหมด One Way Ticket Boy ครับใช่ครับ
รอดูรอฟังกันนะครับก็
อืม
ค่ะ
สนับสนุนกันด้วยแล้วกันกับผลงานดีๆของวง One Way Ticket ครับแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วสำหรับรายการตั้งวงเล่าของเราวันนี้สนุกมากเลยขอบคุณโปเต้มากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณโปเต้มากนะ ขอบคุณนะ
สัปดาห์หน้าต้องมาลุ้นกันว่าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญของเราและเชื่อว่าแท็บน่าจะกลับมาทำหน้าที่ของแท็บได้เต็มที่แล้วล่ะนี่ผ่านมาแต่ละ week ไม่มีแท็บโดนทุก week เลยนะ
เออ
เออเดี๋ยวเขาหน้ากลับมาดูครับว่าแท็บกลับมาคราวนี้จะมาเสริมดวงผมหรือเปล่ารวมไปถึงนะครับจะสนุกจะมันจะเกรียนแค่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดกับรายการตั้งวงเล่าทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นทางช่อง True Insight สำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สมาชิก True